ความอยากเนี่ยมันทำให้ทุกข์เนาะความอยากเนี่ยมันทำให้ทุกข์เราอยากทุกครั้งเนี่ยมันลดทุกๆครั้งหรือเพิ่มทุกๆครั้งเพิ่มทุกๆครั้งถ้าเราอยากทุกครั้งแล้วเราไม่ล้างความอยากนั้นต่อให้เราได้สมใจอยากหรือไม่สมใจอยากความอยากนั้นเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพิ่มขึ้นทุกครั้งเมื่อเพิ่มขึ้นทุกครั้งเพิ่มทุกข์หรือลดทุกข์เพิ่มทุกๆครั้งเพราะฉะนั้นตัวเราเองหรือคนในโลกที่ไม่ได้รู้จักล้างความอยากเห็นอะไรก็อยากนู่นอยากนี่ไปหมดยิ่งแถมปรุงเพิ่มเข้าไปอีกเขาจะเป็นยังไงเขาก็มีแต่เพิ่มทุกข์เท่านั้นเองแต่ละวันแต่ละวันก็พอกเพิ่มความทุกข์ให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้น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 เท่านั้นเองอื่นจากนี้ไม่มีน่าสงสารที่สุดในโลกเลยทรมานที่สุดในโลกโง่ที่สุดในโลกเลยพออยากได้มากๆกลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปมันก็ทุกข์อย่างนั้นหมดไปก็ทุกข์วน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 อยู่อย่างเงี้ยใจก็เป็นทุกข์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 พอชีวิตเสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ออกเป็นไงป่วยได้ทุกโรคเลยป่วยได้ทุกโรคเลยทุกข์ต่อไหมทุกข์กายต่อทุกข์ใจต่อไหมต่ออีกเพราะว่าอยากหายโรคใช่ไหมอยากแข็งแรงไม่อยากได้โรคนั้นมาใช่ไหมชังกลัวจะได้โรคนั้นมามันก็ทุกข์อีกใช่ไหมได้มาก็ทุกข์ถ้าแก้หายได้เป็นไงโอ้ดีใจระงับทุกชั่วคราวบางช่วงมันก็แก้ได้เหมือนกันแต่พอเราสร้างเหตุแห่งโรคนี้มากเข้ามากเข้ามากเข้ามันจะแก้ได้ไหมโรคอ่ะมันแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ทุกข์ไหมทุกข์อยากได้มากๆทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเสียเวลาไปทำความอยากนี่ก็เป็นบาปเลยใช่ไหมนี่สร้างบาปให้กับตัวเองเหนี่ยวนำคนอื่นแล้วนะเนี่ยบาปไหมบาปแล้วไม่เอาเวลาไปทำสิ่งที่ดีงามเอาเวลามาเสพความอยากเสพกิเลสอยู่นี่มันก็ทุกข์อยู่อย่างนี้แหละเพิ่มทุกข์ไปอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตลอดกาลแล้วเป็นไงอยากได้มากๆไปทำชั่วได้ทุกเรื่องอีกเบียดเบียนทั้งตัวเองทั้งผู้อื่นอีกใช่ไหมเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกเดือดร้อนไหมเดือดร้อนไปทั่วเป็นวิบากร้ายไหมเป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาลเลยชั่วกัปชั่วกัลป์เลยดูสิ่งร้ายเข้ามาดันสิ่งดีออกไปทุกข์ไหมทุกข์เพราะเราไม่อยากได้สิ่งร้ายเราอยากได้สิ่งดีใช่ไหมอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์มันก็ทุกข์อีกกลัวสิ่งร้ายจะเข้ามากลัวจะไม่ได้สิ่งดีโอ้โหร้ายเข้ามาก็ทุกข์เลยกลัวจะไม่หมดไปมันก็ทุกข์วนเข้าไปอีกแล้วแก้ก็แก้ไม่ได้ทีแรกก็แก้ได้ระงับได้บ้างบางอันใช่ไหมแล้วก็ไปหาทางระงับทางวัตถุทางอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่ตัวเองยังเสพความอยากอยู่อย่างนั้นมันจะหายวิบากร้ายได้ไหมไม่ได้มันเพิ่มวิบากร้ายไปเรื่อยๆโอ้แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้สุดท้ายแก้ไม่ได้ทุกข์แรงไหมทุกข์แรงถ้าทำชั่วมากๆจะได้เกิดเป็นคนอีกไหมไม่กลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปตกนรกโอ้โหไปทุกข์อยู่ในสภาพที่ไม่มีร่างก็อยากอยากอยากมีวิบากร้ายมีเรื่องร้ายๆเล่นงานแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าทำชั่วไปมากเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทุกข์ไหมทุกข์นะกลัวคนจะไปล่าอีกนะเฮ้ยใครจะกินเราบ้างใครจะทำลายเราบ้างเฮ้ยเพื่อนฝูงทำลายกันหรือเปล่ากินกันสัตว์เดรัจฉานมีศัตรูไหมมีนะมีศัตรูอีกตายตายสยองไปตรงไหนตรงไหนก็เฮ้ยแล้วสัตว์เดรัจฉานมันจะสนองความต้องการของตัวเองได้เยอะไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะทุกข์แรงไหมทุกข์แรงนะ สนองความต้องการของตัวเองได้เท่าคนไหมไม่นะโอ้โหอยากนู่นอยากนี่มันก็สนองไม่ได้มันไม่เก่งทุกข์ไหมทุกข์ปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยเลยอยากเป็นไหมอยากเป็นก็อยากเยอะๆสิพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพวกอยากมากๆเนี่ยอยากมากๆเนี่ยพวกจมอยู่ในกิเลสตัณหามากๆจมอยู่ในความอยากมากๆพระเจ้าเรียกว่าสัตว์ สัตว์ สัตว์ เข้าใจไหม จมอยู่ในความหลงสัตว์ แล้วมันจะไปเป็นสัตว์จริงๆนะจิตเป็นสัตว์ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวร่างก็จะไปเป็นสัตว์ไปด้วยทีนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปตามนามธรรม จิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเป็นตามนามธรรมเป็นกับเป็นสัตว์ทรมานยาวนานโอ้ก็จะได้เข็ดเคี้ยวขี้แก่พัฒนาความดีมาเป็นคนอีกเป็นไงโอ้ยนานทรมานนานพอมาเป็นคนเป็นไงมาเสพความอยากอีกมาทุกข์อีกเป็นไงจมไปเป็นสัตว์อีกเอาเข้าไปสัตว์พระเจ้าถึงว่า จมอยู่ในความเป็นสัตว์อยู่อย่างนั้นน่าสงสาร พวกนี้พวกสัตวาสเก้าทั้งนั้นสัตวาสเก้านะพวกสัตว์เดรัจฉานพวกที่ไม่พ้นทุกข์เก้าลีลาท่านสุดท้ายไปได้ร่างสัตว์สัตว์เขาสบายใจดีไหมเนี่ยไม่ได้สบายใจเลยนะเนี่ยนายพรานโอ้โหคอยไปล่าเป็นระยะระยะโอ้ยวิ่งหัวซุกหัวซุนเพอๆไม่เจอนายพรานสิเพราะนายพรานหลบอยู่ในที่ซ่อนแต่มีแต่กระบอกปืน เล็งไปเป็นไง ตายเลยปังไม่ตายก็บาดเจ็บหรือไม่ยิงไม่ถูกก็ขวัญกระเจิงเลย ใช่ไหมทรมานสยองอยากเป็นสัตว์ไหมล่ะอยู่ในป่านี่นะไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่น่ากลัวตกลงความอยากเป็นไงมันนำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ไหมทั้งหมดทั้งมวลเลยพระเจ้าจึงตรัสในปฏิจจสมุปบาทว่าความอยากนำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ น่ากลัวมากๆเลยนะความอยากนี่ไม่ว่าอยากในชั่วอยากในดี เมื่อชัดแล้วทีนี้ว่าความอยากมันเพิ่มทุกข์ตลอดเวลาถ้าเราไม่ล้างเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหายทุกข์เป็นไงต้องล้างความอยากให้ได้ว่าความอยากนำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ น่ากลัวมากๆเลยนะความอยากนี่